สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่าง มื้อนี้เอาตำลาวมาฝาก คลิปยายไพลงเมื่อวานกะแม่นเด้อพี่น้อง คลิปนี้อาจารย์ใดที่ท่านบ่ทันได้ลง ยายไพเอามาลงให้ เสียงบ่มีเนาะพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าบ่สบายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสียงหายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง มาสาเน อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะ 9548 เน้น 95 สำหรับแนวทางของแม่สุรีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เลขเด่นรูด 1 นะจ้า มี 16 17 18 19 67 68 69 78 79 89 ชุดเต็มแคปหน้าจอ ของเพิ่นแอดอภิชา แอดชาติเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปเมื่อวานก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ คลิปวันนี้ก็ใช่ คลิปเมื่อวานก็ใช่เนาะค่ะ ที่ยายไพลงเมื่อวานตำลาวคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะ เด่น 9 กับ 0 เน้น 93 92 03 และ 02 ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของน้าอ้วนนะคะ จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณเอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ เด่น 0 กับ 1 02 03 12 และ 13 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะ ต่อไปเลยจ้า เสียงบ่ค่อยมี บ่ค่อยสบายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ตำลาวมื้อนี้แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ 98 ตัวเดียวแขนๆ ว่าซั่น งวดก่อน 51 งวดนี้ 98 พะนะ เมื่อคืนยายไพฝันว่าได้ไปตกเบ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ไปตกเบ็ดได้ปลานะคะ ได้ปลานิลขึ้นมา ปลานิล ได้ปลานิลสองตัวนะจ๊ะ แล้วก็ได้กบขึ้นมา ได้บักหลายพี่น้อง ปลาหลายหลาย ตกลงไปจังใดก็ติดเนาะพี่น้อง ยายไพฝันแบบนี้เนาะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เด่น 6 กับ 8 ชุดเต็มเนี่ย แคปหน้าจอ เน้น 82 83 62 และ 63 นะจ๊ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหายไปโดนพี่น้องจ้ะ แนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะ เลขตารางเพิ่นเด่นอยู่ที่ 5 0 2 6 5 4 3 7 แคปหน้าจอเป็นแนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของตำลาว แนวทางของแอดนันเนาะ เด่นอยู่ที่ 6 กับ 8 นะจ๊ะ แคปหน้าจอมี 2 ตัวและ 3 ตัวนะจ๊ะ 2 ตัว 61 63 64 69 81 83 84 89 ชุดเต็มแคปหน้าจอได้พี่น้อง ต่อไป อันนี้เป็นแนวทางของแอดยันเนาะ 2 สูตร 81 86 และ 89 มักกะจวดจาดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์ เซียนพยัคฆ์บอกว่าเด่นงวดนี้ 5 กับ 6 56 และ 57 สุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยพี่น้อง เน้น 56 57 เนาะสำหรับเซียนพยัคฆ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์ได้พี่น้อง เด่นเพิ่นให้มานะจ๊ะเด่น 0 กับ 1 นะจ๊ะเนาะแคปหน้าจอชุดเติมสองตัวมี 10 16 18 06 08 00 11 13 15 03 05 และ 19 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหมาหน่อยค่อยหัก พี่น้องจ๋ายายไพ่อยากบอกยายไพ่เป็นหมู่กับได้เป็นเพื่อนในเฟซของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหวยที่ออกมาแนวทางที่เพิ่นออกมาวันที่ 16 พฤษภายังบ่ทันออกมาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้คำนวณเลยนะจ๊ะอย่าไปหลงเชื่อถ้าเพิ่นออกมาเดี๋ยวยายไพ่เอามาลงให้เนาะพี่น้องยายไพ่บ่เฮ็ดชุดเต็มเพิ่นเนาะงวดที่แล้วชุดตัดเพิ่นสองตัวเน้น 16 ตัวเดียวแขนๆเลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเดี๋ยวยายไพ่สิพยายามเอามาให้เบิ่งเพราะว่ายายไพ่เป็นหมู่กับเพิ่นแล้วเนาะจ้ะอันนี้คือตำลาวหมาน้อยคอยฮักเนาะ 67 68 69 78 79 89 678 679 และ 689น่าลุ้นที่สุดคือ 89ได้พี่น้องมื้อนี้นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าข้างล่าง 79 89 948 940 นะจ๊ะ4840 แคปหน้าจอชุดเต็ม 7948 7940 8940 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดคมเนาะแอดคมบอกว่าเด่น 8 และ 9 ว่าสั้นแคปหน้าจอชุดเต็ม 81 82 83 86 89 91 92 93 96 และ 98 นะคะ 3 ตัวแคปหน้าจอเลยพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดบักคำน้อย เด่น4เน้น4 5 0 4 5 9 ชุดวิน ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดฟินนิกตามละวันที่ 3มื้อนี้519 ตัดนำเด้อว่าสันพี่น้องตัดจวดนำเด้อว่าสันต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของผู้ใดจือซื้อบ่ได้ได้พี่น้อง จวดจาดไปโลด529 25 29 และ 59เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะเมื่อวานลงให้แล้ว เด่น8 84 87 88 48 4 87 87เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่น17กับ16 25 716 516เนาะค่ะ เสือสังฟ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันดังเม็ดสายเนาะเด่น4 5 6ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า ชุดเต็มแคปหน้าจอนะจ้า สำหรับตำลาวมื้อนี้นะจ้า เบิ้ลก็ 55 66 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นนะ เสียงบ่รอดเนาะค่ะพี่น้อง เสียงยายไพบ่รอดแล้วนะคะ ได้หยุดตั้งหลายเทื่อแล้วนะคะพี่น้อง อัดคลิปคลิปหนึ่งได้หยุดหลายเทื่อ เพราะไอเนาะค่ะ ถ้าไอยามคืน ถ้าไอตอนกลางคืนตอนตื่นเช้ามา มื้อนี้เสียงบ่หายเลยพี่น้อง ต่อไปชอบเป็นนะคะ อันนี้เป็นแนวทางกีตาร์ตะโกเด่น 8 กับ 0 นะจ๊ะ 82 85 86 87 01 03 05 และ 06 ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ของไอตูนมาใหม่เมื่อวานเด่น 0 มื้อนี้เด่น 5 แต่ว่าเป็นหลักร้อยหรือว่าหน่วยล่างนะจ๊ะ อันนี้เด่น 5 หลักร้อย แต่ว่าเป็นหน่วยล่างเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนสูตรนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ ผู้เฒ่าเมืองอุบล เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น 3 315 831 235 และ 538 83 84 73 15 และ 78 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัย เพิ่นบอกว่า 55 65 45 46 645 นะจ๊ะ กัน 49 94 95 และ 96 เนาะพี่น้อง โอ้ย เสียงยายไพไปบ่รอดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลย 3 4 3 7 1 4 5 7 4 3 7 1 4 และ 54 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนก 9453 4959 เนาะจ้า 4959 9495 959 453 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะ แอดฟอร์ดเนาะจ้า 06 4603 ชุดเต็มแคปหน้าจอ เมื่อวานก็ลงให้แล้วเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางรูด 4 45 47 49 44 41 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูลเนาะ รูด 2 กับ 7 ว่าซั่น 24 29 20 21 76 71 72 และ 73 บนอีหลีว่าซั่น 07 01 04 และ 03 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของบีวันนา แอดบีวันนา เป็นแนวทางตำลาวเด่น 0 กับ 4 เนาะจ้ะ รูด 0 01 09 48 901 904 948 เน้น 09 กับ 48 เม็ดเดียว 09 409 เนาะจ้ะ 0948 1948 แสดงว่ากันเรื่องฟัน 48 ตัวเดียวแข็งๆ นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง แอดชายกูลบอกแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของผู้ใดก็พี่น้อง แอดการ์ตูนเนาะจ้า แอดการ์ตูนบอกว่าเด่น 2 กับ 3 เนาะจ้า 24 25 34 และ 35 มากระจวดพี่น้อง เอาเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า